คริสตจักรแห่งนี้ก็เคยมาเยี่ยมเยียนนะครับ ในสมัยที่ทำงานอยู่ที่หน่วยงานประทีปของไทย ครับ ถ้าพูดถึงการทำงานรับใช้นะครับผมก็เป็นศิษยาภิบาลนะครับอยู่2คริสตจักรนะครับ8ปี อยู่ที่หน่วยงานศิษยาภิบาลนะครับ6ปีหน่วยงานเผยแพร่พระกิตติคุณนะครับ1ปีแล้วก็หน่วยงานประทีปของไทยนะครับอยู่อีก10กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตในการรับใช้ก็อยู่ในแวดวงสภาคริสตจักรตลอดนะครับ หัวข้อที่ผู้นำนะครับได้บอกกล่าวกับพี่น้องก็เป็นหัวข้อที่ผมเองนะครับก็คลุกคลีอยู่กับคริสตจักรนะครับทั้งหน่วยงานและสถาบันที่อยู่ในสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะพูดในเรื่องของประสบการณ์นะครับในการทำงานรับใช้แล้วก็จะพูดถึงนะครับว่าเราจะก้าวเดินไปยังไงนะครับในฐานะที่เป็นสมาชิกของคริสตจักรนะครับเพื่อจะนำพานะครับคริสตจักรของพระเจ้าให้เจริญขึ้นสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ศาสตราจารย์ธีรพันธ์ขอบใจนะครับซึ่งได้แนะนำคร่าวๆว่าการมาของทีมคณะผู้ปกครองคริสตจักรภาคที่1นะครับ มาเพื่อที่จะมาหนุนเสริมนะครับแล้วก็ เชิญชวนนะครับให้พี่น้องในคริสตจักรนะครับทั้งภาคที่13นะครับได้ ตระหนักว่าการเป็นผู้ปกครองซึ่งเป็นผู้นำคริสตจักรนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเนาะในการที่จะมีส่วนในการที่จะพะวงซึ่งกันและกันในฐานะเป็นผู้รับใช้นะครับที่จะนำคริสตจักรให้เจริญเติบโตขึ้นร่วมกับคณะธรรมกิจและศิษยาภิบาลครับพี่น้องครับทีมงานที่มาจากเชียงใหม่นะครับ20 ท่านเนี่ย ในส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ปกครองเครือข่าย ผู้ปกครองเครือข่ายนะครับก็จะอยู่ในโซนภาคเหนือนะครับเชียงใหม่ครับเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับประมาณนี้นะครับมีอยู่ไม่กี่ภาคนะครับก็มีการประชุมประสานงานกันนะแล้วก็ทำภารกิจนะครับของเครือข่ายซึ่งผมเองเป็นที่ปรึกษาอยู่นะครับแล้วผู้ปกครองคริสตจักรภาคที่1นะครับก็จะมีการประชุมนะครับ1เดือนบ้าง2เดือนบ้างนะครับเพื่อที่จะ ไปทำภารกิจรับใช้ไปหนุนเสริมคริสตจักรท้องถิ่นอย่างไรของคณะผู้ปกครองนะครับไป เทศนานะครับไปประกอบพิธีมหาสนิทนะครับเยี่ยมเยียนนะครับไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันก็ประมาณนี้นะครับ ก็เวลามีพี่น้องเจ็บป่วยนะครับคณะผู้ปกครองก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับมีผู้เสียชีวิตก็นำหลีดไปให้ก็ประมาณนี้นะครับในการทำภารกิจร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากคริสตจักรนะครับในภาคที่13นะครับตระหนักนะครับในการที่จะรวมกลุ่มก้อนนะครับของคณะผู้ปกครองนะครับเพื่อทำภารกิจรับใช้นะครับแล้วก็เป็นผู้ครองเครือข่ายนะครับกับทางภาคเหนือนะครับภาคกลางหรือภาคใต้ก็แล้วแต่นะถ้ามันมีเกิดขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ วัฒนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะสภาคริสตจักรเองก็มีบ้านครอบครัวเนาะก็มีเครือข่ายบ้านครอบครัวนะครับเครือข่ายสตรีอะไรประมาณนี้เครือข่ายนิชนนะครับแต่ว่าเครือข่ายผู้ปกครองนั้นยังไม่มีนะครับก็ฝากไว้นะครับในการอธิษฐานเผื่อของพี่น้องนะครับไม่ใช่ว่าผู้ปกครองมารวมกลุ่มกันนะครับเพื่อจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนี่ไม่ใช่นะครับแต่เพื่อทำภารกิจรับใช้ร่วมกันนะครับนั่นคือเป้าหมายในการ รวมกลุ่มกันของผู้ปกครอง พระเจ้าของพระเจ้าซึ่งผู้นำได้อ่านไปนะครับแล้วก็เราได้ยินได้ฟังร่วมกันในเช้าวันนี้นะครับ ผมก็จะพยายามบริหารเวลานะครับเพื่อจะไม่ให้พี่น้องรู้สึกกระวนกระวายว่า จากนี้ไปพี่น้องจะประชุมสัปรุษต่อเนาะ เจริญขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นหัวข้อที่หลายท่านนะครับอาจจะคุ้นเคยนะเพราะว่าสภาคริสตจักรเองก็เคยตั้งเป็นหัวข้อของสมัชชาครับในการที่จะให้คริสตจักรภาคคริสตจักรท้องถิ่นขับเคลื่อนนะครับในการที่จะนำพาคริสตจักรให้เจริญเติบโตขึ้น อาจารย์เปาโลนะครับก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับคริสตจักรนะครับในการที่จะให้พี่น้องสมาชิกหรือบรรดาผู้เชื่อทั้งหลายเนี่ย ได้ตระหนักว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อจะนำพาคริสตจักรให้เจริญเติบโตขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์นะครับถามว่าคริสตจักรสามัคคีธรรมนะครับเจริญสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์แล้วหรือยังนะครับแม้จะมีคริสตจักรลูกนะครับเกิดขึ้นนะครับหลายที่หลายแห่งนะครับถามว่าสู่ความไพบูลย์แล้วหรือยังนะครับ โอกาสนี้ก่อนจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าขอเราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและเป็นพระเจ้าแต่ผู้เดียวที่ข้าพหลายปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ผู้รับใช้ จะเปิดเผยยังถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาหนุนเสริมกำลังและอวยพรให้ทุกถ้อยคำนั้นได้มีส่วนหนุนเสริมและสร้างชีวิตของข้าพระองค์ผู้ใช้ให้เจริญเติบโตขึ้นและซื่อสัตย์ในการที่จะกล่าวถึงถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้านำอวยพรและสถิตอยู่ด้วยกับมวลพี่น้องสมาชิกทุกท่านและผู้ที่มาร่วมกันองค์พระผู้เป็นเจ้าในเช้าวันนี้เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เรียนรู้และเข้าใจน้ำพระทัยและพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกันจึงขอการทรงนำและการอวยพรจากพระองค์กราบทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ เราจะเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ ในองค์พระเยซูคริสต์อย่างไร ครับ ในฐานะที่เราทั้งหลายนะครับก็เป็นสมาชิกของคริสตจักรท้องถิ่น เป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกและเรียกให้มาติดตามปฏิบัติรับใช้พระองค์นะครับ คริสตจักรจะเจริญเติบโตขึ้นนะครับก็ต้องโดยอาศัยเราทั้งหลายซึ่งเป็นมวลสมาชิกครับประการแรกนะครับที่เราจะทำให้คริสตจักรนะครับเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ก็คือการรู้จักตนเองนะครับหนึ่งการรู้จักตนเอง ถามว่า เราคือใคร เราคือใครนะครับศิษยาภิบาลนะครับหรือว่าอาจารย์ที่มาเทศนะก็จะถามพี่น้องนะครับว่าเราคือใคร อาจารย์เปาโลได้ตั้งคำถามนะครับแล้วก็ตอบในเรื่องนี้นะครับบอกว่า เราเป็นอวัยวะขององค์พระเยซูคริสต์ เราเป็นอวัยวะขององค์พระเยซูคริสต์ใน1โครินธ์บทที่6ข้อที่15นะอาจารย์เปาโลบอกไว้อย่างนั้น2เราเป็นวิหารของพระเจ้า ชีวิตของเราเนี่ยเป็นวิหารของพระเจ้านะครับใน1โครินธ์บทที่3ข้อ16ไม่ว่าเราจะเป็นอวัยวะขององค์พระเยซูคริสต์หรือเป็นวิหารของพระเจ้า ชีวิตของเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องรู้จักตนเองอยู่ตลอดเวลาและอยู่เสมอ ผมเองนี่เติบโตมาจากคริสตจักรในภาคที่13นะก่อนที่ผมจะไปเรียนพระคริสตธรรมเนี่ย ผมไปทำงานรับใช้อยู่ที่ศูนย์อพยพที่จังหวัดหนองคายครับก่อนไปเรียน และชีวิตของผมเองนะครับได้คลุกคลีตีโมงอยู่กับ ชีวิต ก่อน มารับเชื่อหรือว่าก่อนเป็นคริสเตียนและรู้วิถีชีวิตนะครับของพี่น้องทางภาคอีสานว่า ชอบกินเหล้าชอบสูบบุหรี่ใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าหากเรามีพฤติกรรมนะครับในการกินการดื่มครับพี่น้องทางภาคอีสานนะครับก็จะบอกว่าใครกินเหล้าสูบบุหรี่คนนั้นบาปนะเป็นคนบาป พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อ ผมตัดสินใจรับเชื่อแล้วไปอยู่เชียงใหม่ มันต่างกับทางภาคอีสานพี่น้องครับ พี่น้องทางภาค13เนี่ยมาจาก CMA เนาะพื้นฐานนี่จะต้องเอาจริงเอาจังในพระเจ้านะครับมีชีวิตที่บริสุทธิ์แต่พอไปอยู่ภาคเหนือครับไปเจอพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนี่สูบบุหรี่ขี้โย เนาะ นั่นเป็นวิถีชีวิตของเปิ้ล เนาะกินเหล้าสูบบุหรี่นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าเป็นคริสเตียน พี่น้องทั้งหลาย ถ้าเรารู้จักตนเองและตระหนักว่าเราเป็นอวัยวะขององค์พระเยซูคริสต์ชีวิตร่างกายของเราเนี่ยเป็นวิหารของพระเจ้าเราก็ต้องตระหนักใช่ไหมครับว่าเราจะต้องมีชีวิตอย่างไร เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกว่าเราคือกายขององค์พระเยซูคริสต์ใน1โครินธ์บทที่12ข้อ27เนี่ยอาจารย์เปาโลยืนยันว่าเราเป็นกายขององค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องทั้งหลาย กายขององค์พระเยซูคริสต์นะอาจารย์เปาโลยืนยันว่าชีวิตของเราเนี่ยประกอบอยู่ด้วย3ส่วน นะครับ3ส่วนคืออะไรบ้างร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ผมก็เคยถามพี่น้องสมาชิกว่า แล้วส่วนไหนจะต้องบริสุทธิ์ในฐานะที่เป็นกายขององค์พระเยซูคริสต์ เราจะดูเฉพาะกายภายนอกไหม บางคนว่าเราเป็นคริสเตียนเราไม่สูบบุหรี่เราไม่กินเหล้าเนี่ยเราก็บริสุทธิ์ละ มันคงไม่ใช่เนาะเพราะไม่มีใครเนี่ยสามารถรู้ว่า ล่วงรู้ว่าจิตใจภายในของแต่ละคนนั้นคิดอะไร ดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงยืนยันว่า เมื่อเราตระหนักว่าร่างกายของเราชีวิตของเรานะครับเป็นของพระเจ้า ทั้งอวัยวะทั้งร่างกายทุกส่วนเป็นของพระเจ้าเราก็ต้องตระหนักนะครับว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร พี่น้องทั้งหลาย ชีวิตของเรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องตระหนักในการทรงสร้างของพระเจ้าเนาะ พระเจ้าสร้างอาดัมเอวานะครับมนุษย์คู่แรกให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์ ให้ทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่เชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้าเป็นพระฉายาของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้านะครับในโลกในสวนเอเดน แต่ทั้งสองคนล้มลงในความบาป ความบาปเกิดขึ้นมนุษย์ก็ต้องตายนะครับในที่สุด อย่างไรก็ตาม อาจารย์เปาโลยืนยันว่า เมื่อเราทั้งหลายตัดสินใจมาเชื่อ มาติดตามปฏิบัติรับใช้องค์พระเยซูคริสต์ เราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเราเป็นกายขององค์พระเยซูคริสต์ เราเป็นฉายาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราเป็นลูกของพระเจ้า เพราะฉะนั้น ถ้าหากเราทั้งหลายรู้จักตนเองและตระหนักว่าเราคือ กายขององค์พระเยซูคริสต์เราคือฉายาขององค์พระเยซูคริสต์เป็นลูกของพระเจ้า เราจะต้องให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราทั้งหลาย ในพระธรรมลูกายืนยันว่าพระเจ้าตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า จงเชื่อฟังท่านนี้เพราะท่านเป็นลูกที่รักของเรานั่นคือพระสุรเสียงที่ตรัสกับองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องทั้งหลาย พระเยซูคริสต์เป็นลูกที่รักของพระเจ้าถามว่าลูกที่รักของพระเจ้าเนี่ยดื้อไหม จิตใจแข็งกระด้างไหมไม่เชื่อฟังใช่ไหมก็คงไม่ใช่ลูกของพระเจ้าต้องเป็นลูกที่ ถ่อมสุภาพเชื่อฟังยำเกรง ถ้าหากพระเยซูคริสต์ไม่ได้เป็นลูกนะครับที่รักของพระเจ้าพระเยซูคริสต์คงไม่ยอมไปตายบนไม้กางเขน ดังนั้นชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน การที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าในแต่ละวันในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นฉายาของพระเจ้าเราต้องตระหนักว่าเราไปที่ไหนนะครับพระเจ้าอยู่กับเราเราจะต้องสำแดงพระสิริของพระเจ้าให้คนที่อยู่รอบข้างคนที่อยู่กว้างไกลไปได้รู้ได้เห็นในชีวิตของเรา เหมือนกับที่คริสตจักรสามัคคีธรรมกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นคือการประกาศการตั้งคริสตจักรลูกเกิดขึ้นนะครับหลายที่หลายแห่งนั่นเป็นเพราะว่าท่านตระหนักนะครับในการเป็นพระฉายาและเป็นลูกของพระเจ้า อาจารย์เปาโลบอกต่อไปว่า เราทั้งหลายเป็นอวัยวะในพระกายขององค์พระเยซูคริสต์ ทำไมอาจารย์เปาโลนะครับ ยืนยันแล้วก็ บอกให้พี่น้องที่คริสตจักรโครินธ์ได้ตระหนักอย่างนี้ เพราะว่าในคริสตจักรโครินธ์นะครับมีการแข่งแย่งมีเรื่องของการผิดผัวผิดเมียการเล่นชู้การดำเนินชีวิตตามใจตนเองมากกว่าตามพระประสงค์ของพระเจ้า อาจารย์เปาโลยืนยันว่า ถ้าหากเรารู้จักตนเองว่าเราเป็นอวัยวะในพระกายขององค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นตา เนาะเป็นตาบางคนเป็นหูบางคนเป็นจมูก บางคนเป็นปากบางคนเป็นมือ บางคนเป็นเท้า เนาะ อวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยมีกี่ส่วนครับมีกี่อย่าง32อย่างเนาะ ก็เอาง่ายๆว่าตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ย ถ้าหากเราตระหนักว่า อวัยวะทุกส่วนที่อยู่ในกายของเราตั้งแต่หัวจดเท้านะครับ มีอะไรบ้าง แล้วเราใช้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือปล่อยให้มารซาตานเนี่ยเข้ามาครอบงำอวัยวะของเรา อาจารย์เปาโลเตือนว่าอย่ายกอวัยวะของเราเนี่ยให้กับบาปให้กับมาร ถ้าเรายกอวัยวะให้กับบาปกับมารนะครับตื่นเช้ามาแทนที่จะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า อันนั้นกำเมืองออกมาแล้วครับ ปากไม่ได้ว่าอย่างนั้นเนาะ มีแต่คำป้อยคำด่าคำแช่งและคำไม่ดีออกมาจากปาก บางครั้งครับมือเท้าแทนที่จะทำในสิ่งมันเป็นการปฏิบัติรับใช้เราก็ไม่ได้ทำ อาจารย์เปาโลจึงบอกว่าอย่าให้อวัยวะนั้นนะครับแก่งแย่งกัน ขัดแย้งกัน นะครับปากจะไปด่าหูหูจะไปด่าตานะครับอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ให้ทุกส่วนพะวงซึ่งกันและกัน ให้ทุกส่วนร่วมมือซึ่งกันและกัน ปากนะครับอยากกินน้ำนะครับถ้ามือไม่เอามาใส่นะปากก็คงจะกินยากอยู่ ครับเพราะฉะนั้นในคริสตจักรนะครับ แต่ละท่านเป็นอวัยวะในพระกายซึ่งจะต้องมีส่วนพะวงซึ่งกันและกันและปฏิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันนะครับเพื่อนำพาคริสตจักรให้เจริญเติบโตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่สู่ความไพบูลย์ของใครคนใดคนหนึ่งแต่สู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้นประการแรกนะครับอยากจะฝากพี่น้องว่าให้เรารู้จักตนเองว่าเราคือ พระกายขององค์พระเยซูคริสต์เราคืออวัยวะในพระกายขององค์พระเยซูคริสต์ ประการที่สองนะครับ การที่นำพาให้คริสตจักรเจริญขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์นั้น เราต้องรู้จักซึ่งกันและกัน การรู้จักซึ่งกันและกันนั้นหมายถึงว่า เราจะต้องรู้ว่า คนที่ทำงานรับใช้ร่วมกัน ในคณะธรรมกิจก็ดีนะครับในหมู่มวลพี่น้องสมาชิกก็ดีหรือคณะต่างๆในคริสตจักรก็ดี เรารู้จักซึ่งกันและกันนะครับมากน้อยเพียงใดครับ เรารู้ว่าคนนั้นนะครับเป็น ลูกเต้าเหล่าใคร อยู่ที่ไหนทำงานอะไร มีลักษณะชีวิตอย่างไร ถ้าเรารู้จักซึ่งกันและกันนะครับก็แน่นอนนะครับเราก็สามารถที่จะยอมรับซึ่งกันและกันได้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติรับใช้ การทำงานรับใช้นั้นนะครับ ถ้าปราศจากการยอมรับซึ่งกันและกันนะครับก็จะมีแต่การขัดแย้งการแตกแยกและไม่ความร่วมไม้ร่วมมือซึ่งกันและกัน ถ้าหากตาไม่ยอมรับว่าเท้านะครับคือส่วนหนึ่งที่เป็นอวัยวะในกายนะครับถ้าปากไม่ยอมรับว่ามือเป็นส่วนหนึ่งใน เป็นอวัยวะในกายแน่นอนครับ ชีวิตของคนนั้นก็คงจะลำบากถ้าหากไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการยอมรับคนอื่นหรือว่า หมู่คณะที่เราทำงานด้วยกันนั้น ถ้าหากเรายอมรับนะครับ การแข่งแย่ง การชิงดี การอิจฉาริษยาต่างๆนั้นมันก็จะลดน้อยถอยลง จะมีแต่การที่จะให้เกียรติยกย่องนับถือซึ่งกันและกัน น้องครับ การยอมรับว่าเราคือใคร และการรู้จักว่าคนที่เราทำงานด้วยนั้นคือใคร จะนำไปสู่การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นำไปสู่ความเป็นเอกภาพในการทำงานรับใช้ อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายว่า สภาคริสตจักร ประกอบขึ้นอยู่กับหลายคริสตจักรภาค แต่ละคริสตจักรภาคนั้น ก็มีภูมิหลังที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่ง ที่สภาคริสตจักรเอง หรือแม้แต่ในคริสตจักรภาค จะต้องรู้จักซึ่งกันและกัน ยอมรับซึ่งกันและกันเพื่อเราสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในสภาคริสตจักรในคริสตจักรภาคคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยเกิดจากการไม่ยอมรู้จักซึ่งกันและกัน เอาแต่ใจตนเองทำอะไรตามใจตนเองก็ไม่ได้คิดถึงไม่ได้พะวงว่าคนนั้น คริสตจักรนั้นคริสตจักรภาคนี้ก็คืออวัยวะในพระกายขององค์พระเยซูคริสต์เหมือนกัน ขาดการพะวงซึ่งกันและกันและขาดการตระหนักว่าเราจะต้องทำภารกิจรับใช้ด้วยการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พี่น้องทั้งหลายครับ การทำงานรับใช้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องตระหนักว่า อาจารย์ธีรพันธ์ขอบใจท่านเป็นศิษยาภิบาลที่นี่มาเนี่ย คงไม่ต่ำกว่า20 ปี ท่านคงทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับและไม่สามารถที่ตั้งนะครับคริสตจักรลูกนะครับเป็น7แห่งได้ถ้าปราศจากความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้อง นั่นแสดงว่าทีมงานก็ดีนะครับหรือว่าพี่น้องสมาชิกก็ดีเนี่ย ต้องรู้จักอาจารย์นะครับเมื่อรู้จักว่าอาจารย์มีนิมิตมีเป้าหมายอย่างนี้ทุกคนก็ยอมรับและก้าวเดินไปด้วยกันในการทำงานรับใช้ อยากจะให้ภาพเหล่านี้นะครับเป็นภาพที่มันเกิดขึ้นแบบยั่งยืน ไม่ใช่วูบวาบนะครับ แต่ว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนนั่นคือทุกคนนะครับที่เป็นพี่น้องสมาชิกคณะธรรมกิจก้าวเดินไปด้วยกันในการทำงานรับใช้ เสริมสร้างคริสตจักรสามัคคีธรรมแห่งนี้ให้มีความเข้มแข็งฝ่ายจิตวิญญาณมีความเชื่อมีความไว้วางใจมีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแม้ว่าจะมีคริสตจักรลูกเกิดขึ้นนะครับมีหลายคนไปดูแลเอาใจใส่แต่ว่าที่นี่จะต้องเข้มแข็งและมั่นคงอยู่ในความเชื่อคริสตจักรลูกก็จะก้าวไปนะครับในการตั้งเป็นคริสตจักรเป็นหมวดคริสเตียนนะครับจากจุดประกาศเป็นหมวดนะครับเป็นคริสตจักรขึ้นมานะครับนั่นคือเป้าหมายซึ่งเป็นพระมหาบัญชามอบหมายขององค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นนะครับหนึ่งขอให้พี่น้องรู้จักว่าเราคือใคร สองรู้จักคนที่เราทำงานด้วยรู้จักคนที่อยู่ข้างว่าคนเหล่านั้นคือใครมีลักษณะชีวิตอย่างไร ประการสุดท้ายครับ เราจะต้องรู้ว่าคริสตจักรที่เจริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์นั้นต้องเป็นอย่างไร คริสตจักรที่เจริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์นั้นต้องเป็นอย่างไรนะครับหนึ่ง เราต้องตระหนักว่าคริสตจักรนะครับจะต้อง ตระหนักในความเป็นเอกภาพ การตระหนักในความเป็นเอกภาพอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้นะครับใน1โครินธ์บทที่12ข้อ24นะครับข้อ25ครับที่บอกว่าถ้าหากอวัยวะนะครับเกิดความแตกแยกขัดแย้งนะครับ อวัยวะนั้นก็ไม่มีเอกภาพ ก็เหมือนกับในคริสตจักร ถ้าหากในคริสตจักรนะครับมีความขัดแย้งแตกแยกความเป็นเอกภาพมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นในคริสตจักรและความเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์มันก็ไม่ 100% ดังนั้นอยากให้พี่น้องหลายได้ตระหนักว่าคริสตจักรจะเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ได้นั้นต้องตระหนักในเรื่องของความเป็นเอกภาพ เราจะดูด้วยกัน2คนนะครับหรือกลุ่มก้อนนะครับ 4-5 คนนะครับก็ขอให้ตระหนักในความเป็นเอกภาพนะครับในคณะสตรีคณะอริชนนะครับแผนกเยี่ยมเยียนแผนกประกาศอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนต้องทำงานด้วยกันและอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นเอกภาพ พี่น้องทั้งหลายสิ่งที่สองนะครับที่อยากจะให้พี่น้องตระหนักว่าคริสตจักรจะเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์นั้น เราต้องตระหนักนะครับในการทำงานรับใช้ร่วมกัน การทำงานรับใช้ร่วมกันนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราต้องอาศัยพระวจนะของพระเจ้านะครับในการทำงานรับใช้ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่หน่วยงานศิษยาภิบาลก็ดีครับหรือว่าอยู่หน่วยงานเผยแพร่ มีการอบรมสัมมนานะครับต่างๆมากมายครับแม้แต่สภาคริสตจักรเองก็นำพาบุคลากรครับไปศึกษาดูงานนะครับทั้งในต่างจังหวัดในต่างประเทศนะครับไปดูงานเรื่อง G12 นะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับดูแล้วกลับมานะครับก็เพียงแต่ไปดูเนาะ อบรม EC เขาเรียกว่า E 3E 3อะไรของที่อาจารย์บุญศรีจัดในที่ลำปางนะครับก็ไปเข้าอบรมสัมมนานะครับ อยู่ในงานเผยแพร่ก็มีการอบรมนะ EC 205นะครับอยู่ในงานศรีบาลก็อบรมคริสตจักรนะครับต้องเป็นคริสตจักรที่มีการเสริมสร้าง พี่น้องครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับหลายยุทธวิธีหลายแนวทางในการที่นำพาให้คริสตจักรเจริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าการทำงานรับใช้นั้นเราจะทำงานนะครับเก่งคนเดียวไม่ได้ ต้องทำงานร่วมกันด้วยความเป็นเอกภาพ พระเจ้าของพระเจ้านะครับก็ยืนยันว่า เชือกเนี่ย ถ้ามันมีเส้นเดียวครับบางครั้งก็อาจจะใช้งานนี่ลำบากแต่ถ้าเป็นเชือกสามเกลียวนะครับ มันก็สามารถที่ใช้งานได้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพ พระเจ้าของพระเจ้ากำลังบอกว่า พี่น้องทั้งหลายเป็นสมาชิกของคริสตจักร พี่น้องทั้งหลายเป็นอวัยวะ เป็นกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าทุกคนนะครับเป็นเหมือนกับเชือกสามเกลียว ครับเป็นเชือกสามเกลียวนะครับที่มันพันกันแน่นเพื่อที่จะใช้งานใช้ประโยชน์นะครับให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เช่นเดียวกัน แม้จะมีส่วนหนึ่งออกไปบุกเบิกประกาศก่อตั้งคริสตจักร ฝ่ายที่อยู่เบื้องหลังก็อธิษฐานเผื่อใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ธีรพันธ์ก็พาทีมไปเถอะนะครับเฮาอยู่ตั้งหลังนี่เฮาก็จะพอได้เพราะว่ามันจะเป็นไปได้ก็คงไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ พี่น้องที่อยู่เบื้องหลังก็อธิษฐานเพื่อให้งานภารกิจนะครับเจริญเติบโตขึ้นนะครับแม้จะมีปัญหามีอุปสรรคนะแต่ว่าทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานรับใช้ ถ้าเราตระหนักในการเป็นเอกภาพในการทำงานเหมือนกับเชือกสามเกลียวก็เชื่อในว่างานทุกอย่างนั้นจะเกิดผลนะครับและมุ่งไปสู่ความสำเร็จนะครับตามเป้าหมายที่วางไว้พี่น้องทั้งหลายเหมือนกับผมที่กล่าวไปแล้วว่า ปัจจุบันนี้คริสตจักรสามัคคีธรรมเจริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์แล้วหรือยัง คำตอบอยู่ที่พี่น้องทั้งหลาย ถ้าพี่น้องตระหนักและเข้าใจว่า เราคือใคร คนที่อยู่ข้างของเราคือใคร และคริสตจักรที่เจริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์นั้นต้องเป็นอย่างไรก็เชื่อและมั่นใจว่าคริสตจักรของพระเจ้าที่นี่นะครับจะเจริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์วันต่อวันเดือนต่อเดือนและตลอดไปเป็นนิจอาเมน